กราบสวัสดีเจ้าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังตี้ฮักและเคารพทุกท่านเจ้า วันนี้มาปะกับเสียงตามสายของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ในเจ๊าวันอังคารตี้ 13 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 วันนี้ตรงกับออก 4 ค่ำเดือน 10 เหนือนะเจ้า และปะกับรายการข่าว BK News ของตางเทศบาลตำบลบ้านกลาง ทางช่อง YouTube ได้นะเจ้า วันนี้ปะกับข้าเจ้าณชดาพร อ่องวิลาศ ผู้ดำเนินรายการเจ้า วันนี้เฮาก็มีข่าวสารจากตางเทศบาลตำบลบ้านกลาง และข่าวสารจากหน่วยงานอื่นๆ มาพบปะอู้จ๋าประชาสัมพันธ์ หื้อทุกท่านได้ฮับชมและฮับทราบกั๋นนะเจ้า สำหรับปฏิทินกิจกรรมของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ตี้จะได้จัดกิจกรรมในห้วงสัปดาห์นี้นะเจ้า ในวันตี้ 14 กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป จะมีการประชุมเตรียมจัดทำเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 ครั้งตี้ 1 ซึ่งก็จะมีการประชุมกั๋นตี้ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง วันตี้ 16 กรกฎาคมนะเจ้า เวลา 8 นาฬิกา จะเป็นโครงการส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพใจ เตรียมพร้อมสู่วัยสูงอายุ ตี้ห้องประชุมศาลาประชาคม และในวันเดียวกั๋นเวลา 9 นาฬิกา จะเป็นการอบรมโครงการปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนครั้งตี้ 2 จะมีการประชุมกั๋นตี้ห้องประชุมฝ้ายคำ เทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า มาถึงข่าวจากหน่วยงานอื่นๆ กั๋นพ่องนะเจ้า เป๋นข่าวจากโรงพยาบาลละปูน เกี่ยวกับเรื่องของก๋านนัดหมายก๋านเข้าฮับก๋านฉีดวัคซีนโควิด-19 ประจ๋ำเดือนกรกฎาคม 2564 ซึ่งโรงพยาบาลละปูนนะเจ้าก็ขอแจ้งหื้อกับผู้ตี้จองฉีดวัคซีนโควิด-19 ไว้ หื้อมาฮับก๋านฉีดวัคซีนต๋ามวันตี้ประกาศดังนี้นะเจ้า สำหรับผู้ตี้จองก๋านฉีดวัคซีนไว้ในวันตี้ 17 18 24 25 และ 31 กรกฎาคม ก็หื้อมาฮับก๋านฉีดวัคซีนได้ในวันตี้ 17 กรกฎาคม ช่วงเจ๊าตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาเต้าอั้น แล้วก็วันตี้ 19 ถึง 23 และวันตี้ 26 ถึง 30 กรกฎาคม ก็หื้อรอก๋านนัดหมายใหม่จากโรงพยาบาลละปูนนะเจ้า ซึ่งตางโรงพยาบาลละปูนก็ได้ทำก๋านส่งใบนัดหมายใหม่ไปยัง รพ.สต. และแจ้งตางข้อความผ่านเบอร์มือถือตี้ได้ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้ว หากท่านใดมีนัดฉีดวัคซีนต๋ามวันตี้แจ้ง ขอความกรุณาติดต่อฮับใบนัดตี้ รพ.สต.
ในพื้นที่ตี้ท่านสังกัดอยู่ ทั้งนี้ก็มีข้อสงสัย ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยประการใดนะเจ้า ก็ขอความกรุณาโทรปิ๊กได้ต๋ามเบอร์โทรตี้ปรากฏในใบนัด ตางโฮงบาลละปูนจึงขอแจ้งประชาสัมพันธ์มาหื้อทราบโดยทั่วกั๋นนะเจ้า โดยถ้าหากว่ามีข้อสงสัยก็สามารถโทรศัพท์สอบถามได้ตี้หมายเลขโทรศัพท์ 085 592 6311 095 198 8033 095 860 5655 และ 096 158 0988 นะเจ้า ท่านไหนตี้จองฉีดวัคซีนไว้นะเจ้า สาเหตุตี้มีก๋านเลื่อนก๋านฉีดวัคซีนก็เพราะว่าวัคซีนเพิ่งได้ฮับก๋านจัดสรรมานะเจ้า อย่างใดก็หื้อติดต๋ามข้อความหรือว่าหื้อตรวจสอบใบนัดของท่านตี้จะได้ทำก๋านเข้าฮับก๋านฉีดวัคซีน หื้อต๋ามเวลาตี้ได้นัดหมายตวยนะเจ้า ส่วนแหมข่าวนึ่งนะเจ้า ก็เป๋นข่าวจากตางจังหวัดละปูนนะเจ้า เกี่ยวกับเรื่องของจังหวัดละปูนนะเจ้า ต้องจ้วยกั๋นป้องกั๋นบ่หื้อมีความเสี่ยงต่อก๋านตี้จะเกิดคลัสเตอร์ใหม่ หรือเกิดก๋านระบาดในพื้นที่จังหวัดละปูน และจะต้องปฏิบัติต๋ามมาตรก๋าน DMHTT และคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดละปูนอย่างเคร่งครัด โดยในวันตี้ 12 กรกฎาคมตี้ผ่านมานะเจ้า ตี้ศาลาประชาคม ศาลากลางจังหวัดละปูน ในก๋านแถลงข่าวสถานการณ์โควิด-19 ประจ๋ำวันตี้ 12 กรกฎาคมของจังหวัดละปูน ซึ่งพบรายงานผู้ติดเชื้อโควิด-19 เพิ่มเติมจ๋ำนวน 3 รายตวยกั๋น และฮับผู้ป่วยมาจากจังหวัดอื่นเพื่อเข้าฮับก๋านฮักษาแหม 1 ราย ทำหื้อจังหวัดละปูนมียอดสะสม ตั้งแต่วันตี้ 9 เมษายน ถึง 12 กรกฎาคม มีผู้ป่วยสะสมแล้ว 332 ราย อยู่ระหว่างก๋านฮักษา 31 ราย ฮักษาหายแล้วจ๋ำนวน 295 ราย เสียชีวิตสะสม 6 ราย สำหรับผู้ป่วยส่วนใหญ่ตี้พบนะเจ้า ก็จะเป๋นผู้ป่วยตี้เดินทางปิ๊กมาจากพื้นที่เสี่ยง ซึ่งได้แจ้งความประสงค์จะเข้าพื้นที่ต๋ามโครงก๋านฮับคนละปูนปิ๊กบ้าน โดยจะมีก๋านนัดหมายยังจุดนัดพบประจ๋ำหมู่บ้านเพื่อตรวจคัดกรอง ทำประวัติ ลงทะเบียน และนำส่งสวอปตรวจหาเจื้อ หากพบว่าเป๋นผู้ป่วยโควิดหรือผู้ติดเชื้อนะเจ้า ก็จะเข้าสู่กระบวนการก๋านฮักษาอย่างถูกต้องในโรงพยาบาล หรือถ้าหากตรวจแล้วบ่พบเชื้อโควิด-19 จะต้องดำเนินก๋านกักตั๋วทันที 14 วัน ต๋ามคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรคต่อไป อย่างไรก็ต๋ามนะเจ้า ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดละปูนก็ได้มีความห่วงใยถึงปี้น้องคนละปูนตี้อยู่ในจังหวัดและก็ตี้อาศัยอยู่ต๋ามต่างจังหวัด โดยเฉพาะในเขตพื้นที่สีแดง จึงได้มีก๋านวางมาตรก๋านฮับคนละปูนปิ๊กบ้าน กรณีทราบผลว่าติดเชื้อแล้ว แล้วก็ต้องก๋านสถานตี้ฮักษา ก็หื้อผู้นั้นจะต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดละปูนเต้าอั้น ห้ามเดินทางมาเองโดยบ่ได้ฮับก๋านประสานงานแจ้งเจ้าหน้าที่ล่วงหน้า หากประสงค์จะมาฮับก๋านฮักษาตี้จังหวัดละปูน ก็หื้อติดต่อตี้ศูนย์ประสานงานฮับคนละปูนปิ๊กบ้าน โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดละปูน ภายใต้ความเห็นชอบของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดละปูน หรือสามารถติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที บ่เว้นวันหยุดราชการ ตี้หมายเลขโทรศัพท์ 062 043 7444 และ 062 019 7187 นะเจ้า ทั้งนี้เฮาจะต้องจ้วยกั๋นป้องกั๋นบ่หื้อมีความเสี่ยงต่อก๋านตี้จะเกิดคลัสเตอร์ใหม่ หรือเกิดก๋านระบาดในพื้นที่ละปูน ประชาชนกู้คนจะต้องจ้วยกั๋นเพื่อป้องกั๋นก๋านแพร่ระบาดของโควิด-19 ซึ่งปัจจุบันมาตรก๋านตี้ใจ๊ในก๋านป้องกั๋นโควิดตี้ใจ๊ได้อยู่ ก็คือมาตรก๋าน DMHTT นั่นก็คือก๋านเว้นระยะห่าง ก๋านสวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ หรือว่าล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ นะเจ้า และประชาชนจะต้องร่วมกั๋นปฏิบัติต๋ามคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดละปูนอย่างเคร่งครัดกั๋นต่อไปเจ้า และในส่วนเรื่องของประชาชนตี้เดินทางปิ๊กมาจากพื้นที่เสี่ยง 12 จังหวัด และก็อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะเจ้า จะต้องมีก๋านแจ้งประสานงานเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดละปูนล่วงหน้าก่อนเข้าพื้นที่อย่างน้อย 1 วัน ตางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดละปูนนะเจ้า ก็ได้กล่าวถึงเรื่องของคำสั่งคณะกรรมการควบคุมโรค ฉบับล่าสุดก็คือฉบับตี้ 71/2564 ซึ่งก็ได้กำหนดหื้อผู้ตี้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา สงขลา สมุทรปราการ สมุทรสาคร เพชรบุรี ชลบุรี และตาก โดยเฉพาะอำเภอแม่สอด จะต้องแจ้งข้อมูลก๋านเดินทางต่อเจ้าบ้านหรือเจ้าของสถานตี้ตี้เป๋นสถานตี้พำนัก หมายถึงบ้านตี้ผู้เดินทางจะปิ๊กมา หรือว่าโรงแรม หอพัก บ้านเช่า ก็จะต้องแจ้งข้อมูลหื้อแก่เจ้าหน้าที่ก่อนจะเดินทางเข้ามาในพื้นที่ละปูนอย่างน้อย 1 วัน และเจ้าของบ้านหรือเจ้าของสถานตี้ตี้ผู้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงจะเดินทางปิ๊กมาก็จะต้องแจ้งข้อมูลหื้อแก่เจ้าพนักงานควบคุมโรคในพื้นที่ได้ฮับทราบทันที โดยก่อนเดินทางจะต้องมาลงทะเบียนในแอปเซฟละปูน เพราะหากมีก๋านประสานงานในแอปเซฟละปูนแล้ว ก็จะสามารถโหลดข้อมูลจากแอปได้ทันที เมื่อเดินทางมาถึงในพื้นที่จังหวัดละปูน ก็จะต้องรายงานตั๋วต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคในพื้นที่ อาทิเช่น กำนัน ป้อหลวงบ้าน อสม. และคณะกรรมการหมู่บ้านในพื้นที่ ณ จุดนัดพบ หรือว่าจุดคัดกรองของสถานตี้นัดหมายต๋ามพื้นที่นั้นๆ โดยนายอำเภอของแต่ละอำเภอจะทำหน้าที่ประกาศจุดนัดพบ และจุดคัดกรองของในแต่ละหมู่บ้านว่าจะอยู่ตี้ใดพ่อง และตี้สำคัญก็คือกู้คนตี้จะเดินทางมานั้น จะต้องมีก๋านกักตั๋วทันทีเป๋นเวลา 14 วัน ซึ่งก่อนจะทำก๋านกักตั๋วในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ควบคุมโรคในแต่ละหมู่บ้านจะทำก๋านตรวจสอบสถานตี้กักตั๋วของท่านก่อน ว่าเหมาะสมกับก๋านกักตั๋ว 14 วันหรือไม่ หากเห็นว่าบ่เหมาะสมแก่ก๋านกักตั๋วตั๋วเองตี้บ้านนะเจ้า ตางเจ้าหน้าที่ก็จะมีก๋านรายงานต่อนายอำเภอ เพื่อจะได้จัดเตรียมสถานตี้ตี้มีความเหมาะสมแก่ก๋านกักตั๋ว 14 วัน สำหรับผู้ตี้เดินทางปิ๊กมาตี้บ้านตวยนะเจ้า ก็ถือว่าเป๋นก๋านร่วมแรงร่วมใจ๋ ร่วมมือกั๋น ในก๋านจ้วยกั๋นเฝ้าระวังป้องกั๋นก๋านแพร่ระบาดของโควิด-19 แน่นอนว่าผู้ตี้เดินทางมาจากจังหวัดพื้นที่เสี่ยง 12 จังหวัดและ 1 อำเภอนั้น ก็อาจจะเป๋นผู้ป่วย หรืออาจจะได้ฮับเชื้อหรือสัมผัสกับผู้ป่วยมา แต่บ่ฮู้ตั๋วนะเจ้า แต่ก๋านตี้เฮาได้มีก๋านตั้งจุดนัดพบ หรือว่าจุดคัดกรองนั่นก็ถือว่าเป๋นก๋านสกรีนในระดับต้นๆ เป๋นก๋านคัดกรองบ่หื้อมีก๋านแพร่ระบาดในพื้นที่ในชุมชนกั๋นต่อไปนะเจ้า ก็ต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจ๋ในส่วนของผู้นำชุมชน อสม. แล้วก็ รพ.สต. ในพื้นที่ ฝ่ายปกครองท้องที่และท้องถิ่น ในก๋านร่วมกั๋นจ้วยกั๋นสกัดกั้นโควิด-19 บ่หื้อเข้ามาในพื้นที่ชุมชนของเฮาต่อไปนะเจ้า และตี้สำคัญนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องก็ควรตี้จะระมัดระวัง และก็หื้อความสำคัญในก๋านป้องกั๋นตั๋วเก่าโดยใจ๊หลัก DMHTT นะเจ้า นั่นก็คือก๋านเว้นระยะห่าง ก๋านสวมใส่แมส หรือว่าสวมใส่หน้ากากตลอดเวลา ก๋านล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่ หรือว่าแอลกอฮอล์เจลนะเจ้า ก็มีก๋านไปในสถานตี้ต่างๆ ก็ควรตี้จะตรวจวัดอุณหภูมิ ใจ๊แอปไทยชนะ และตี้สำคัญหื้อหลีกเลี่ยงสถานตี้ตี้มีก๋านรวมคนจ๋ำนวนนัก สถานตี้แออัด หรือว่าสถานตี้ตี้อากาศถ่ายเทบ่สะดวกนะเจ้า ก็จะเป๋นก๋านจ้วยป้องกั๋นตั๋วเฮาเอง บ่หื้อไปฮับเจื้อหรือสัมผัสกับเจื้อโดยตรง แล้วก็บ่นำเชื้อเหล่านั้นเข้ามาสู่บ้าน สู่ครอบครัวและชุมชนเฮาตวยนะเจ้า ก็ขอความร่วมไม้ร่วมมือ และก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ระมัดระวังฮักษาตั๋วเก่าในช่วงก๋านแพร่ระบาดของโควิด-19 นี้ตวยนะเจ้า วันนี้เวลาจากเสียงต๋ามสายและรายการข่าว BK News ก็หมดเวลาลงแล้วเจ้า ต้องขอขอบพระคุณทุกๆ ท่านตี้ได้ฮับชมและฮับฟัง วันนี้ข้าเจ้า ณชดาพร อองวิลาศ ผู้ดำเนินรายการ ต้องลาไปก่อน ปะกั๋นได้ใหม่ในวันพูกเวลาเดียวกั๋นนี้เจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า